น
หางมีจุดนี่นะ
อ่า ปลาโดครับพี่น้อง ลูกปลาโดน้อย อันนี้ก็ตะเพียนแฝด
โอ้มันซ้ำบ่ได้เลยลุงพลนี่นะ
อันนี้รอบแรกบ่
ฮะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เครื่องเลยเครื่องเลย เดี๋ยวปลาโดพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ได้ตัวนี้กระโดด
ปลาโดสามตัว มาอีก
เอาแม่ขึ้นก่อนแม่
เอามันจะบุลงเนาะกันขึ้นมาเนี่ย
ยูทูบเบอร์
ทีมงานรักทีมงานตกปลาหน้าดินห้วยไผ่นี่เขา เต็มตึ้ง ไปไทยไม่ได้ป่ะ
เริ่มติดแล้วบ่
เจ้าโลกคุ้มมือ โลกคุ้มมือได้โซ่นี่นะปลาไผ่นะ
น้ำน้ำมันนี่ก็ท่วมหัวลิฟต์พุ่นเด้
โอ้ยลิ้นเลยเนาะ
บ่ เลิกบ่นี่
เออเป็นมันเป็นห้องเด้นี่ เป็นห้องนี่
ถือว่าน้ำขึ้นแน่เนาะ
โอ้ยก็ขึ้นบ่เหลน้ำนี่ย่างได้หมดละเด้อช่วงหน้าแล้งนี่
ปกติมันบ่ฮอดพี่เลยเนาะ
มาแล้ว
ได้ปะ
ปล่อยมันไหลตื้นจังหน่อยซะก่อน
เอาเอาไป ตรงจวด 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 บุกไปลาบเสียวเอาเอาเอาไป
นี่ดิ
เป็นมง
นี่มองเกตเลยนี่เนาะ มองเกตคนจะกลางกลางลงข้างนอก
มองน้อยนะมองสามก้อนแรกนะ มองสามมันจะได้กิน
อันนี้มง
นั่นละ ท่านได้สางเลย ไม่มุนเหมือนเป็นมองหามองหก
อันนั้นน่ะเฮ้ยเป็นไงสิ เป็นมองสามนะ
เอาไปมองสี่ตัวมองมองสี่สามก่อนมา มามองสามมาให้เฮา อ่า มาขนาดมองสาม ตรงนี้
คือคืนนู้นน่ะพดอยู่ในน้ำมันไข่อยู่ได้เฮ้ย
รู้ว่ารู้ว่าเว้ย
มองสองอันได้มันมองสาม
จะเอามาสองด่างหนึ่งมั้
มาสองอัน
บ้านเหียบ่ ใส่หม้ออย่างเดียว
บ่ได้ปานนี้ครับ
ใบหม้ออย่างเดียว
นี่มาทางไงนะนี่ตรงนี้ ทางนั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ คันตรงนี้ พุ่มนี่
มีดเจ้าไม้บ่ลุงเนาะ
เคลียร์พื้นที่ทางยาง เดี๋ยวมือลิกปั๊บเข้าไปกันวะ ไงสิ เล่นเบ็ดถึงได้ในการนี้ ไม่กินที่กี่พอได้ไฟอยู่หรือมา
ของสิไปได้บ่ อยู่ทางใต้คือเอ็ดกองไว้อย่างดีอยู่เลยเฮ้ย
อืม ใช่เป็นไง
นี่ละใส่ไม่ได้ปลาน้อยนะไม่เลือกคนดอกปลาน่ะ หัวเล็กนี่นะฮะ ถูกถึงมันก็ไอ้ก็โอเคอยู่ แต่เขาเยอะเนี่ยเลย
เป็นเรื่องเป็นได้เลยครับ มันน่าจะไปได้หรอครับ มองมันดิ
ติดเลยพ้นเลยนะ
โอ้ติดแล้วครับ
หุ่นนี้ วัตถุประสงค์มื้อนี้คือหาปลาก้อยตัวส่ำนี้กำลังพอก้อยไว้เอาปลาใหญ่ล่าง
อืม ยังอยู่บ่วะมันสูงยัง
โอ้เพียบเลยโอ้
ตายยังวะ
โอ้เป็นพวงเลยอยู่นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นละเดี๋ยวไป
มานเป็นมานเลยงานนี่พูดนะพูดนะโอ้ปลาโดกอะไร
มันหลุดมันหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รุดรุดมันจะรุดแล้วนี่
เอาเนื้อว่างลงสิหลุด
มาลงมาลงมาลง
เออ เพียบเลยนี่
บ่
อืม
เฮ้ยดี ปลากระปุก
ปลายังนี่
ปลากระปุก
ปลาปุก
ปลาปุก
ปลากระปุกบ่โก้
แม่น
มันติดมองนี่อยู่
ติดอยู่เลย มองหน่อยเนาะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม อืม มันตื้นได้ป่าเนี่ยบ่ได้เลิกได้
ฝนลมตกเลย บ่มีเหลือบ่เนี่ย ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ สิไปลบทางใดล่ะ
บ่มีแหละ
ได้ตากฝนอีกแล้วบ่นี่ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนี่
อืม เออ
ไปลูกโก้
ก็ได้หาหกตัวอยู่
ก็ได้จับได้บายอยู่
นี่นี่ดิ
ที่ขี้ไล่กันนี่
ตัวใช่ล่ะ ดูน้อย
อ่านี่นี่ลูกมันเนาะ
ลูกมันนี่
นี่อันนั้นลูกมันสัมปะคอกลาง
มันไล่กินปลาได้คนนี้น่ะ
บ่
เออ
มันเพิ่นบ้านน่ะบ่ได้น้อยนั่นน่ะ
เออ
ปลานี่เชื่อมันเลย
ฮะ
ปลานั่นเชื่อมันจะเชื่อขึ้น
ปลาปุกบ่
ภาพมันรู้
แมน
หางมีจุดนี่
เออ ปลาโดครับพี่น้อง ลูกปลาโดน้อย อันนี้ก็ตะเพียนแฝด สองตัว เข่งเข่ง <laughs> สองตัวเข่งเข่งได้นี่ ตัวกลมอันนี้ตัวเปรได้นี่
อีกแป๊บยินไปที่ไหนแล้ว โอ้ยไปถือยึดไปมองเดียวนั่น
ข้างสูงแค่ไหนนะ โอ้ยระวังสิบนี่ละ วังสิบตัวนี่ละ เออ
จะว่าไผมานำ
นี่หันไส้เป็นที่แอนนี่ไส้นี่นะ ที่ลงอยู่แอน
ลงไปจะเพิ่มมันลงอยู่เลยแหละ ที่ใช่ว่าบ่มีฟองสิไปอยู่
เขาบอกไส้กันเนี่ยตัวนี้ไส้ก็แกน
ได้หลายเติบ
แม่นอยู่บ่ ลุงเฮากูไปในนี้น่ะ
ไม่ไหวที่ไล่ไล่อย่างเดียวได้
ลุงประเทศไทยเลยได้นี่น่ะ
โอ้ถือว่ามานเติบครับนี่
เห็นได้เหรอ
เนาะ
ครับ
ใครอยู่
โอ้ยลุงโก้ เฮ็ดหยังมาหาปลดปลาพี่นะ กู้ไปนี่น่ะยุ่งนี่นี่ ยุ่งพระราชวังนี่นี่คือมื้อนั้นน่ะ อยู่
สามทุ่มนี่ตี
เออใครอยู่
ปลาขึ้นบ่อนเฮา
แมน
ครับถึงๆมันจะตื่นโพด ปลาจะลงมาอยู่สูง โอ้อย่าปนินนึงนึงนี่เอาบ่ได้ซ้ำไปด้วย
มีใครอยู่ได้พอได้คือต่ออยู่ได้เนาะ พอที่แล้วเที่ยงอยู่ได้เห็นว่ากันเลย
มันบ่ก็เนาะกู้กันไปแล้วล่ะมันปลดยากครับ
แมนหยุ่งเนาะที่คือได้นี่
มัน
ไม่ได้แค่มองนี่ละคือมันห้างลงมันนี่
ไปช่วยงานน้ำบ่
เออทางลงมันได้มองนี่นะ
ที่ที่จังบ่ค่อยกินก็ได้ที่บ่หัน เอ้า มาทางที่คือบ่ขึ้น
มันถือพี่เบิดเด้
อยู่ข้างบนหลัง จับสึก เอ้า ที่บ่หัน ที่แค่นั้น มองที่
ไปลงโกยามไปเลยแบบนี้
เอ้ยถึกนี่ดิ
อืม
ไหนมือมือจับไปเลย เว้ย เป็นคนน้อยตัวเดียวคนเดียวนี่
อืม
มันขึ้นเท่าละตัวว่ะกระดูกห้องกันเลย
มันเริ่มแยกหมู่เลย ยังไงน่ะเริ่มแยกหมู่เลย
ตำมองตึกตึกอยู่ข้างหน้า ของแท้เด้อพี่น้อง พี่ โอ้ยสองตัวคนที่สิ โอ้โยโยโย โอ้ ของแท้ของแท้ ของแท้พี่ พี่ ติดเป็นแถบๆอยู่โอ้ย
เดี๋ยวล่ะ
คัก
คือว่า
คืออันนี้คือ ของแท้แล้วบัดนี้เจอของแท้แล้ว ของแท้ ของจริง โอ้ย
ไปซ้ำ
สั่นนี่ดิติ๊กตักติ๊กตักอยู่นี่ดิ
ใจล่ะ ปึ๊ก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  ปุ่น คนมียังไง ไปทางไหนล่ะ
ว่าพี่น้องหุ่นไปว่าติดตักไป
พี่เอ้ยปลาโดปลาโดปลาโดโดโด
เอ็น เอ็นเอ็น
หึ
โดน้อย
เอ็นกลางเลยเอ็น
โดน้อยโดน้อย
ป่าน
โดน้อยโดน้อย พูดน่ะสามสี่ผุนอยู่ห้า เต็มอยู่พูด พูด
โอ้
นี่ นี่
พี่
นี่
ว้าพี่น้องเอ้ย
เข้าไปใส่ไหมบ่
โอ้ ของแท้ของแท้
เออเข้าไปใส่ไหม
อือหือ
อือหือ
เที่ยวจังไรวะ
หลายครับ
โอ้เป็นไง บ่อยากลงหัวได้นี่รุ่นนี้
เออ
มองสี่อยู่ได้นี่
ของแท้นี่ของแท้เอ้า
โอ้ยไปจ้อย
เฮ้ย โอ้ อืมสีน้ำหลัง
อืม
สีน้ำหลัง
ยังบ่ได้กู้บ่น่ะ
ยัง
อืม
ยามไปเรื่อยได้ไปเรื่อยเลย
เออตามลงมาอยู่เลยดิเพราะมันบ่ได้ไล่สุดได้
อืม
ยามไปเรื่อยได้ไปเรื่อยเอ้า
บ่ค่าทำบ่
ทำละคืนมันใหญ่กว่าใหญ่กว่ามอง
บ่ลงหัวบ่
อืม
เอา
ติดไปเรื่อยเด้นี่
เออ
ติดเรื่อยเด้นี่
น่ะ
โอ
ธรรมดาธรรมดา
้
สุดยอด
เห็นเนาะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยอด
โอ้โหแจ่มเลย
บาทเดียว พี่น้องเอ๋ย
จั่งซี้ก็ได้แหบอยู่ดอก
เนียน ไปจะตำบ่ เอ้ยพี่น้องเอ๋ย เครื่องเลยเครื่องเลย
เรานี่ก็คือเอ๊ะยังว่าเป็นจังไร
ยอดสุดยอด
อืมเห็นบ่บาดนี่
<laughs>
แม่รอบาด
การได้การ เดี๋ยวไปดูพี่น้องเอ๋ย
นี่ก็ได้ตัวนี้กระโดด
ไปดูสามตัว
มาอีกแล้วปลาดู
ตัวที่เผา
เฮ้ยทุบไปบ่กิน
ปลาหลายว่าติ
ปลาจะคักอยู่ครับมัน
โอ้ยหัวแม่โอ้ยหัวแม่คน
คิดเกาะ
เห็นไหม
ผมเลือกเยี่ยมเออ
มันบ่นั่นง่ายเลยดอกเรือนี่นะ
โอ้ยบ่เอียงดอกน้ำหนักของเจ้า
ง่ายก็ดอก เรือใหญ่ เอาไป ไปไป
ทางหัวได้เออถึงเขาไปละมาได้ป้าไป วางวางไปละเฮ้ยตัวเจ็บเลือดไปเลย เฮ้ยนายกไปแล้ว บ่ฟังบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยบ่ได้แล้ว
หากินน้ำกันต้องเบิ่งกันแหน่ เดี๋ยวนี้อีกก้อนเทศมาอยู่สิต่ออีกเรื่องยาวอีกหน่อย